นะคะเรายังศึกษาไม่พอนะคะยังเรียนไม่พอนะคะแล้วพอเวลาเราไปคุยกับเพื่อนเราเนี้ย เราก็เอาคนนู้นคนนี้คนนั้นขึ้นไปอ้างนะคะว่าคนนี้นะเขาทำแล้วเขาได้เงินหมื่นเงินแสนนี่คนนี้เขาได้เงินล้านนะคะเราก็ได้แต่พูดไปแต่เพื่อนนะถามว่าแล้วมึงล่ะ นะคะคำถามคำนี้นะคะทุกท่านฟังดีๆนะคะวันนี้นะคะถ้าเรานะคะ ยังประสบความสำเร็จไม่พอนะคะยังไม่มีตำแหน่งใดๆเลยนะคะเราจะคุยกับเพื่อนเรานะคะค่อนข้างที่จะยากนะคะแต่วันนี้นะคะ พอหนูได้ ทำไปสักระยะหนึ่งนะคะได้ขึ้นตำแหน่ง sapphire นะคะเพราะว่าในตำแหน่งนะคะเขาการันตีว่าเราต้องได้เงินเดือนเท่านี้เท่านี้นะคะแล้วก็พอไปขึ้นตำแหน่งเจดนะคะ พอขึ้นตำแหน่งเจดปั๊บนะคะหนูก็ไลฟ์สดนะคะก็ไลฟ์สดใน Facebook ธรรมดานี่ค่ะแต่เพื่อนนะคะที่เราเคยไปชวนไว้ ก่อนเก่าแล้วอย่างเงี้ยค่ะปีที่แล้วอย่างเงี้ยค่ะเขาเริ่มเห็นนะคะเริ่มเห็นความเปลี่ยนแปลงของเรานะคะเราต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองด้วยค่ะอยากจะเน้นย้ำเรื่องการเปลี่ยนแปลงตัวเองไปในแนวทางที่ดีขึ้นพัฒนาขึ้นนะคะไม่ว่าจะเป็นคำพูดคำจาหรือการแต่งตัวอะไรต่างๆนะคะเสื้อผ้าหน้าผมเราต้องพร้อมต้องเป๊ะนะคะที่จะออกจากบ้านหรือถ้าเราอยากจะไลฟ์สดสไตล์ไหนที่เราจะไลฟ์นะคะ สไตล์ไหนที่เราจะไลฟ์สดนะคะ เราต้องเน้นถึงตรงนี้ด้วยนะคะไม่ใช่ว่าพอเราจะออกไปไหนเราออกไปแบบโอ้โหไหนมึงบอกว่ามึงมีตังค์เยอะแยะไง เพื่อนจะมองเรานะคะอันนี้คือความจริงเลยนะคะความจริงที่เราต้องรับรู้นะคะและเราต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองในตรงนี้ด้วยไม่ใช่ว่าเฮ้ยกูจะออกไปไหนกูออกไปแบบสบายๆของกูนี่แหละแล้วไปบอกคนว่าเฮ้ยเราได้เงินเท่านู้นเท่านี้มันไม่เชื่อค่ะพี่น้องคะเขาไม่เชื่อเรานะคะ แล้วนะคะ เพื่อนหนูที่ตามมาเมื่อ2 เดือนที่แล้วแล้วก็เดือนที่แล้วนะคะเริ่มมานะคะเพราะมันเห็นความเปลี่ยนแปลงของหนูนะคะมันเห็นหนูไลฟ์สดมันบอกว่าเฮ้ยทำไมมึงพูดเก่งขึ้นวะ เฮ้ยกูเห็นแล้วมึงต้องทำได้แน่เลยเมื่อก่อนกูไม่เห็นมึงไลฟ์สดเลยความพัฒนาเลยมึงไม่มีเลยเฮ้ยแต่มึงมาทำตรงเนี้ยมึงได้จริงใช่ไหมหนูก็บอกว่า ก็มึงได้ไม่จริงมั้งมึงมาดูไอ้ statement ของกูใน iBox นี่ไหมเดี๋ยวกู cap ส่งหน้าจอไปให้เราก็ต้องเอารายได้ตรงนั้นนะคะไปโชว์มันเลยนะคะเราทำมาทั้งปีเราได้เท่าไหร่ล่ะโบนัสในนั้นนะคะมันโกหกไม่ได้นะคะโกหกไม่ได้เลยนะคะเราโชว์ให้มันดูแค่เม็ดเดียวแค่นั้นนะคะรายได้ขึ้นมาเท่าไหร่คะ 4-5 แสนบาทอย่างเงี้ยเราโชว์ส่งให้มันเลยนะคะอันเนี้ยค่ะ เขาเรียกว่า เป็นการบอกเล่าโดยแบบที่แบบมันมีลายลักษณ์อักษรนะคะส่งไปให้ดูเลยนะคะแล้วเพื่อนตรงนั้นนะคะจะตามมาเองแล้วเราไม่ต้องชวนซ้ำเลยค่ะ อันนี้นะคะเฮ้ยเพื่อนนะคะเมื่อเดือนที่แล้วเนี่ยค่ะต้นเดือน เฮ้ย กูอยากไปทำกับมึงมั่งว่ะเฮ้ยกูเห็นมึงสบายนะมึงอยู่แต่บ้านแล้วมึงก็กูเห็นมึงไปเที่ยวนู่นเที่ยวนี่เที่ยวนั่น เห็นไหมคะอันนี้แหละค่ะเขา จะดูนะคะจริงๆแล้วนะเขาจะไม่เชื่อในสิ่งที่เราพูดให้เขาฟังนะคะแต่เขาจะดูในการกระทำที่เราทำให้เขาเห็นนะคะเห็นทางไหนบ้างนะคะในโลกโซเชียลก็สำคัญนะคะเพราะฉะนั้นนะคะถ้า เรานะคะอยากออกโลกโซเชียลใช่ไหมคะอยากออกเฟซบุ๊กไลฟ์สดอะไรต่างๆนานาหรือจะถ่ายรูปนะคะอันนี้นะคะเราต้อง เขาเรียกว่า มีจิตวิทยาในการถ่ายรูปอันนี้เราแบ่งปันกันเนาะแบ่งปันกันเรื่องเกร็ดเล็กๆน้อยๆแต่มันเป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยที่สำคัญมากๆนะคะเราอย่าปล่อยละเลยตรงนี้ไปนะคะเพราะว่าพวกนี้ค่ะเขา จะแบบว่าสอดส่องเขาชอบ เพื่อนๆเรานะคะบอกตรงๆเลยเขาชอบเสือกเรื่องของเรานะคะพูดกันตรงๆเลยเนาะถ้าเขาเห็นว่าเราเฮ้ยไอ้นี่มันเฮ้ยมันมีจริงๆว่ะมันชีวิตมันสบายจังเลยว่ะเฮ้ยมันไปเที่ยวกันมันกินดีอยู่ดีนะคะอันนี้นะคะจริงๆอันนี้คือความจริงที่หนูได้รับนะคะก็อยากจะแบ่งปันให้เพื่อนๆนะคะให้พี่ๆน้องๆนะคะในห้องนี้นะคะได้รับฟังว่าการที่เราจะไปชวนเพื่อนกลับมาทำตรงนี้ค่ะทำอย่างนี้ค่ะได้ผล 100% เลยค่ะขอบคุณค่ะขอคืนไมค์ให้กับ MC ค่ะ